หรือแบ่งเป็น
อ้าวเปิดเจอแล้วนะครับ
สี่ลูก
แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม
สองลูก
กี่รูปครับ
หก
หกรูปเอาแบ่งไปนะ การแบ่งคือลากจากด้านมาหาด้าน
หนึ่ง
จากจากมุมมาหามุม
สอ
เอาโค้ด
ง สามครบแล้ว
นี่นะครับ เออแล้วไงต่อ
เสร็จแล้วก็
จะเกิดรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทั้งหมดหกรูปเพราะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ยังไงต่อเราจะหาพื้นที่ของมัน มันเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีสูตรไหม
นี่
นี่ไงมีสูตรอยู่ พยายามใช้สูตรสามเหลี่ยมแล้วบวกกันทั้งหมดกี่รูป
หก
หกรูปเอาทีนี้ของแต่ละรูปถ้าเป็นสามเหลี่ยมสูตรสามเหลี่ยมต้องมีเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งสองคูณอะไร
คูณฐานคูณสูง
อ่ายังตอบได้คูณสูง อันนี้คือพื้นที่ พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะเท่ากับนี้ครับ เธอก็ไปดูว่าแต่ละรูปมันเศษหนึ่งสองคูณฐานได้ไหม
ฐาน
ใช้ฐานเท่าไหร่ครับ
สี่
ฐานเนี่ยเป็นสี่ชัวร์เอาดูรูปร่างก็ได้นะครับกูจะบอกว่ารูปมันเท่ากันหมดนะ รูปร่างก็ได้เอาฐานสี่และความสูงอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของเจ็ด
ความสูงความสูงหาจากไหน คนอื่นไม่ดูแล้วไม่ช่วยกูคิดแล้วเนี่ยคิดได้
ครึ่งหนึ่งของ
นะแอปเปิล ความสูงหาจากไหนครับตอนนี้เราติดความสูงนี่ไง หาจากไหน
บาท
สามจุดห้า
ฮะ
สามจุดห้า
เอามาได้ไง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ของข้างบนกับข้างบน
ครึ่งหนึ่งของเจ็ด
เพราะว่าด้านนี้ห่างจากด้านนี้เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดนะมันก็คือด้านนี้ห่างด้านนี้ลากลากลงมาตรงๆนะ
ครึ่งหนึ่งก็คือสาม
เออนี่คือเส้นนี้คือเจ็ดแต่ว่าครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่
สามจุดห้า
อ่าสามจุดห้าคือเส้นห่างเนี่ยคือเส้นที่มันตั้งฉากกันนะครับตรงนี้สามจุดห้าโอเคเนี่ยนี่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นความสูงคือสามจุดห้า อันนี้คือหนึ่งลูก
ทำแบบนี้หกลูก
แล้วก็เอาหนึ่งลูกมามาทำไง คูณหกหรือไม่ก็บวกกันหกตัว จึงเป็นพื้นที่
ตัดสองหนึ่งสองสองสอง
เท่าไรเท่าไรเท่าไร ตัดเหลือสามจุดห้าคูณสอง สามครึ่งบวกกันสองอัน
เจ็ด
ก็เป็นเจ็ดอีกครึ่งบวกครึ่งเป็นหนึ่งหกบวกหกขอโทษสามบวกสามเป็นหก บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับ สองคูณสามจุดห้าคือเจ็ดเห็นไหมอันนี้คือพื้นที่พื้นที่สามเหลี่ยมย่อๆนะ
แล้วก็
เจ็ด ตารางอะไร
ตารางเซนติเมตร
ตารางสม ทีนี้อยากเราก็สรุปเลยว่าดังนั้น พื้นที่ รูป พื้นที่หกเหลี่ยม เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับเจ็ด
หก มีหกรูปไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคูณเจ็ดนะครับ
เท่ากับสี่
เท่ากับสี่สิบสองเสร็จแล้วนะตารางเซนติเมตรจบนะครับ เรียบร้อยยากไหม ถ้าเธอไม่ถามครูเธอก็เปิดดูหนังสือเธอก็จะเห็นแล้ว ว่าสิ่งที่ครูไม่ได้สอนคือตรงเนี้ยการแบ่งตรงเนี้ยเพราะมันมีรายละเอียดเยอะ ถ้าหากนักเรียนสนใจจริงๆน่ะไปเปิดหนังสือดูแล้ว มันมันได้อยู่แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจนะ เขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดยากนะหากพวกเราคิดทำอ่ะ
แต่ทีพวก
นะคนที่จะเก่งคณิตศาสตร์ได้ก็ต้องเสาะหา
เขาขายโลกสอง
ด้วยตนเองได้บ้างได้จำได้ นะครับเรียนด้วยที่ครูบอกตลอดเนี่ยไม่ได้นะบางทีก็ไม่จำอ่ะ มันเหมือนก็ได้ของฟรีๆมา เธอต้องไปแบบไปบุกป่าฝ่าดงมา ต้องไปลุยน้ำข้าม ข้ามทะเล โหนเถาวัลย์
ใช้
มันต้องมีจะมีเรื่องราวจำได้ไง
อะไรนะ
เอ้าขำอีก ลองไปโหนเถาวัลย์เลยนะมาหารูปหกเหลี่ยมหาตรงเนี้ยเธอจะจำจนตายนะว่ารูปหกเหลี่ยมคือพื้นที่เท่าไหร่
ไม่ใช่
นี่เธอแบบได้มาฟรีๆ